สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเบลธีรกรในช่อง YouTube เบลบิลเลียนนะครับ วันนี้มีมาอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับคันนี้เลยนะครับด้านหลังผมนะครับเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ คันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าเอสหัวถึกนะครับคันนี้ รถสวยๆนะครับชุดสีสวยมากนะครับแต่ชุดสีไม่ไม่ใช่งานเทนะครับ ชุดสีสวยมากนะครับล้อก็โอเคยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มจากฝั่งฝานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆเลยครับ ชุดล่างก็จะประมาณนี้นะครับจานไส้ทองนะครับปั๊มปั๊มเดิม แล้วก็โช้คหน้าทำสี สอง เค นะครับ เสื้อฝาแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ชุดสีก็สวยๆเงาๆฉ่ำๆอยู่นะครับคันนี้ ฝาก็เป็นฝา เอ็ม เอส เอ็กซ์ แบงใส่ร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับสวยๆคัดนิ่ม คัดนิ่มมาก คัดนิ่มๆเลยครับคันนี้ ชมกันต่อครับท่อก็เป็นไอเสียเคนห้วยยางนะครับชูแก๊สซีแท้นะครับ สามสองศูนย์ แท้ปรับได้ปกตินะครับ อาร์ม ดี เค ที นะครับดำคลองเตยนะครับโชคแก๊สซีแท้นะครับ ปรับได้ปกตินะครับ ฝาจานไฟยังไม่ได้เก็บสีเลยนะครับตอนนี้รถเพิ่งลงเลยนะครับยังไม่มีเวลาได้เก็บนะครับเลยเอามาทำคลิปถ่ายลงขายก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆลูกค้าท่านใดสนใจหรือจะจบนะครับผมเก็บให้ได้หมดเลยนะครับตามคำขอเลยนะครับอยากเอาไปเก็บเองให้ผมเก็บให้ได้หมดเลยนะครับ ประคองข้อเหวี่ยงทำแล้วนะครับซ้ายซ้ายขวาเลยนะครับประคองข้อเหวี่ยง เอ่อคันเกียร์เป็นของงาน งาน เดี๋ยวเดี๋ยว คันเกียร์ไม่แน่ใจว่างานของอะไรนะครับแต่ แต่เป็นคันเกียร์อาร์ปีเนียมแต่เป็นคันเกียร์ปีเนียมนะครับ สีโอเคสวยๆ คันนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดเครื่องกันนะครับเครื่องเป็นลูกห้าสิบเจ็ดชักห้ามิลนะครับ เอ่อมีครอบมีถ่วงนะครับชักถาวรเป็นก้านวายร้อยนะครับคันนี้ เป็นก้านวายร้อยแล้วก็ฝาเป็นฝา โซนิกนะครับวาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับลูกเป็นลูกห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ ส่วนฝั่งคลัตช์นะครับมีคลัตช์โซนิกแล้วก็ เวทคลัตช์โซนิกนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกอะทำประคองข้อฝั่งขวาด้วยนะครับฝั่งคลัตช์ แล้วก็ วาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดส่วนคาบูนะครับเป็นคาบูเคเหลี่ยมปากสามสิบสองมิลนะครับ คาบูเคเหลี่ยมปากสามสิบสองมิล แล้วก็มีอะไรอีก แถบล้อแม่เหล็กก็แต่งแบบยาวแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้ผมจูนใส่กล่อง เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกนะครับเครื่อง ลูกค้าบอกมี เครื่องคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เครื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่บอกก่อนนะครับคันนี้คือ ให้เพื่อนสองคนดูนะครับผมบอกว่าลูกห้าสิบเจ็ดช่างห้ายังไม่มีใครเชื่อนะครับตอนนี้เสียงตัวจริงลั่นโหดมากนะครับเหมือนกับลูก หกสิบชักห้าเลยนะครับคันนี้สวยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับระบบไฟก็ยังติดอยู่นะครับไฟเดือนใหม่ โอเคไฟเดือนใหม่ติดอยู่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมกันครับ เครื่องนิ่มๆนะครับรอบเดินเบานิ่มๆนะครับเครื่องแน่นไม่มีดังไม่มีควันนะครับเครื่องจบนะครับคันนี้ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เบิ้ลหนักกว่านี้ไม่ได้นะครับข้างบ้านเกรงใจข้างบ้านด้วยนะครับ ข้างบ้านมีเด็กน้อยอยู่นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักสอบถามที่เฟซเบล Teerakorn Binsahat นะครับ ชื่อเฟซภาษาอังกฤษนะครับ Teerakorn Binsahat เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เฟซบุ๊ก ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็มีเพจเบลรถมือสองสงขลานะครับ คันนี้ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ ราคายังสามารถต่อรองกันได้อีกนะครับ คันนี้นะครับจบๆเลยนะครับเครื่องจบไม่มีดังไม่มีควันนะครับคันนี้รถลูกค้ามาจากนครศรีธรรมราชนะครับขับดันโลมาให้ผมที่ระโนดนะครับคันนี้ ขับทางไกลได้สบายนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เบลธีรากรนะครับ ยกหูมาได้เลยนะครับ ราคาคุยกันได้อีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ